Divergence มี 4 แบบนะครับ bullish divergence hidden bullish divergence bearish divergence แล้วก็ hidden bearish divergence เทรนหลักเป็นขาลงนะครับ bullish divergence แต่พอมันเกิด bullish divergence ปุ๊บระยะสั้นมีโอกาสเกิดรอบ rebound low ยกสูงขึ้นด้วยซ้ำนะครับราคาสูงกว่าเดิมด้วยแต่ RSI เนี่ยต่ำลงนั่นหมายความว่า oversold เรียบร้อยแล้วใน up trend เราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อเพื่อ follow trend ขึ้นต่อได้นะครับผม
นะอะไรคือหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญในการพิจารณาดูว่าตกลงเกิด
ครับผม
Divergence หรือไม่ดูตรงไหนดูยังไงเชิญครับอาจารย์ปรีครับ
ผมให้ดูรูปนี้ก่อนละกันก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยครับก็ Google มา คือ Divergence มี 4 แบบนะครับ bullish divergence hidden bullish divergence bearish divergence แล้วก็ hidden bearish divergence bullish divergence คือยังไงนะครับคือตัวอย่างนี้นะครับคือราคานะครับเขาทำ low ที่ต่ำลงมานะครับแต่ indicator ยก low ที่สูงขึ้นนะครับนั่นแปลว่าโมเมนตัมขาลงเนี่ยเริ่มแผ่วลงแล้วคือราคาต่ำ
อืม
ทำตัวต่ำลงมาแต่ว่า indicator ไม่ต่ำลงเห็นมีคำถามคุณ Lazy Cat แป๊บหนึ่งถามว่าใช้ RSI หรือ MACD นะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับคือแล้วแต่ถนัดแต่ละคนเลยนะครับแต่ผมส่วนตัวผมใช้ RSI จะค่อนข้างถนัดมากกว่าละกันหรือถ้าเกิดคุณ Lazy Cat ถามว่าถ้าเกิดเจอใน MACD แต่ไม่มีใน RSI เนี่ยก็ลองเชื่อ MACD ไปแล้วลองดูว่า back test กลับไปแล้วได้ผลยังไงละกันเอางี้ดีกว่าแล้วแต่คนถนัดนะครับโอเคนี่คือ bullish divergence คือมองว่าเทรนหลักเป็นขาลงนะครับ bullish divergence แต่พอมันเกิด bullish divergence ปุ๊บระยะสั้นมีโอกาสเกิดรอบ rebound ซึ่งการ rebound เนี่ยจะเป็นระยะสั้นหรือ rebound พรวดขึ้นไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคนี่คือเป็นเทรนหลักขาลงหาจุดกลับตัวนะ bullish divergence ถัดไป hidden bullish divergence นะครับขวาล่างนี้คืออะไรครับเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ hidden bullish divergence เทรนเป็นขาขึ้นแต่เราหา hidden bullish divergence เพื่อหาว่าราคาย่อลงมาแล้วเราจะเข้าซื้อตอนย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับ hidden bullish divergence เป็นไงคือราคานะครับทำ low ที่สูงขึ้นนะครับผมแต่RSI หรือ indicator ด้านล่างเนี่ยทำ low ที่ต่ำลงนั่นหมายความว่าเกิดสัญญาณ oversold เรียบร้อยแล้วในเทรนขาขึ้นนะครับผมคือ low ยกสูงขึ้นด้วยซ้ำนะครับราคาสูงกว่าเดิมด้วยแต่ RSI เนี่ยต่ำลงนั่นหมายความว่า oversold เรียบร้อยแล้วใน up trend เราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อเพื่อ follow trend ขึ้นต่อได้นะครับผม
ครับ
แบบที่ 3 นะครับ bearish divergence RSI คืออะไร คือเป็นหุ้นเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่เราต้องการหาจุดพักตัวหรือจุดกลับตัวของราคาหุ้นนะครับ ลักษณะการเกิดก็คือ เทรนเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาทำ high ที่สูงขึ้นนะครับผมแต่ indicator นะครับ ทำ high ที่ต่ำลงนั่นหมายความว่าโมเมนตัมการขึ้นในเทรนขาขึ้นนั้นเนี่ย เริ่มแผ่วแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดรอบพักตัวหรือพลิกกลับมาเป็นขาลงเลยก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับ bearish divergence RSI นะครับ แบบที่ 4 นะครับ hidden bearish divergence อันนี้ใช้ในเทรนยังไงครับ เทรนเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่เราต้องการหาจุดที่สมมติเด้งมาต้องการหาจุดเปิด short position นะครับ หรือพอมันเด้งมาถึงแนวหนึ่งปุ๊บ เราต้องการขายหุ้นทิ้งออกไปที่เราขายไม่ทันในตอนแรกพอเด้งมาแล้วขายเนี่ย ก็จะเป็นจุดนั้นนะครับในการหา hidden bearish divergence นะครับผม hidden bearish divergence จะเกิดในเทรนขาลง นะครับ คือราคาเนี่ยทำ high ที่ต่ำลง แต่ indicator ด้านล่าง ทำ high ที่สูงขึ้นนั่นแปลว่า เกิด overbought เรียบร้อยแล้วใน downtrend นะครับ คือเขาทำราคาต่ำลงด้วยซ้ำแต่ RSI เนี่ยให้สัญญาณที่สูงขึ้นนั่นแปลว่า overbought แล้วใน downtrend นะครับ ให้หาจังหวะเปิด short หรือขายทิ้งไปซะเพราะมันกำลังจะลงต่อนะครับผม เดี๋ยวมีตัวอย่างมาดูดูแล้วอาจจะงงหมายถึงว่าดูภาพอย่างเดียวอาจจะงงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดู JMart นะครับ ภาพรายสัปดาห์ก่อนที่เขาจะปรับตัวลงมาแรงๆนะครับ JMart เราเห็นได้ว่าอะไรครับผม อันนี้ไม่ใช่เกิด bearish divergence รอบเดียวนะครับ เกิดเขาเรียกว่า double bearish divergence นะครับ เห็นไหมฮะ คือ JMart นะครับทำ high ที่สูงขึ้นตลอดเลยนะครับ แต่ RSI ในภาพรายสัปดาห์ด้านล่างนะครับผม ทำให้ต่ำลงตลอดเลยนะครับ ดังนั้น JMart เนี่ย ยิ่งเกิด divergence บ่อยๆ ถี่ๆหลายๆรอบเนี่ยเป็นการ confirm ไม่มีโอกาสปรับตัวลงแรงนะครับผม ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่า JMart เนี่ยลงมาจาก 63 บาทพรวดลงมาเหลือ ตอนนี้ระยะกลางคือเหลือต่ำกว่า 30 แล้วนะครับ ดังนั้น นี่คือตัวอย่างของ bearish divergence นะครับผม มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมคือตัวของ Sky นะครับผมให้ระวังนิดนึงแล้วกัน Sky คือภาพรายวันนะครับผมเราเห็นได้ว่า Sky เนี่ยนะครับ ราคาเขาทำ high ที่สูงขึ้นเห็นไหมฮะ แต่ดู RSI ด้านล่างนะครับ เกิด multiple bearish divergence RSI นะครับผมแล้วก็ วันนี้เนี่ยราคาเขามีการโทษทีนะฮะวันนี้ราคาเขามีการ break out up trend line ลงมาแล้วนะ Sky ผมว่ามีโอกาสลงได้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะผมแต่อาจจะ magnitude อาจจะไม่เท่ากับ JMart เพราะนี่เป็นภาพรายวันของ Sky นะครับ
อืม
มีมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ
BBIK นะครับ BBIK BBIK เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ใกล้แนวต้านถูกไหมฮะ อยู่ใต้กรอบบนนะครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติ bearish divergence เกิดใกล้ๆแนวต้านเนี่ย ยิ่งดีเลยครับ ยิ่งทำให้ position หรือrisk reward ของเราในการเทรดเนี่ยค่อนข้างสูงมาก เปิด short ใกล้แนวต้านด้วยนะครับผม เราเห็นได้ว่า
อืม
BBIK ทำไม้ที่สูงขึ้นตลอดนะครับ แต่ RSI ด้านล่างนะครับผมเห็นไหมฮะ ปรับตัวลงตลอดเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ย BBIK นะครับเขามีการ break out down trend line มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์นี้นะฮะ สัปดาห์ที่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับนั้นมองว่า BBIK เนี่ย
ครับ
ถ้า rebound ขึ้นมาเนี่ยต้องขายนะครับ เพราะว่ามีโอกาสลงต่อเนี่ยค่อนข้างแรง โอเค นี่คือตัวอย่างของ bearish divergence เรามาดูตัวอย่างของ
ครับ
bullish divergence กันบ้างว่ามีอะไรนะบ้างนะครับผมตอนนี้มีตัวที่ผมเห็นนะคือตัว TQM นะครับ ตอนนี้เป็นการเกิด bullish divergence ใกล้ๆกรอบล่างของแนวแถวแนวรับด้วยเห็นไหมฮะ คือเนี่ย TQM เขาทำลงมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าด้านล่าง RSI เนี่ยเขายกตัวสูงขึ้นนะครับผมดังนั้นมองว่า TQM เนี่ยถ้าเขาไม่หลุด 31 บาทเนี่ยมีโอกาสเกิดรอบ technical rebound จากตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับผมนี่คือภาพของ TQM นะครับนี่เป็นภาพรายสัปดาห์เลยนะนั้นรอบการ rebound เนี่ยอาจจะ rebound ได้ขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูอันนี้กำลังเกิดขึ้นสดๆร้อนเลยนะ
อืม
ปัจจุบันนี้นะครับ ลองไปวางแผนเทรดดูนะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
จารย์ปรีครับ เชิญครับเชิญ
ครับผม
เชิญครับ
อีกตัวหนึ่งคือตัว JMart เหมือนกัน อันนี้เมื่อกี้ JMart เป็นภาพของ bearish divergence ในภาพรายสัปดาห์แล้ว
ครับ
พอมาดูกันบ้างในภาพรายวันเนี่ยเราเห็นได้ว่า JMart ถามว่าทำไมวันนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเกิดสัญญาณ bullish divergence นะครับในภาพรายวันนะครับผมเห็นให้ชัดเจนเลย เกิด bullish divergence กรอบล่าง downtrend channel เกิดปุ๊บไหมครับ rebound ขึ้นมาได้ประมาณ 4 วันรวดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ
ครับจารย์เผื่อกันงง JMart ถ้า Time Frame Week เป็น Bearish Divergence ใช่ไหม
สมัยก่อน ที่จะลงหนักๆ ใช่ครับ เป็น bearish divergence แต่เนี่ยผมให้ดูสดๆร้อนๆว่าทำไม 2-3 วันมาเนี่ย
ครับ
rebound ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเขาเกิด bullish divergence ในภาพรายวันนั้นซึ่งเวลาเราเทรดเนี่ยเราควรจะลิงก์สัมพันธ์กันนะครับ ถ้าดูเป็นรายวันเราเล่นระยะสั้น แต่ถ้าดูเป็นรายสัปดาห์เนี่ยเราเน้นระยะกลางนะครับผม
ครับ ฉะนั้นอาจารย์ครับ เวลาจะดู Divergence เนี่ย เราจะดูเฉพาะช่วงที่เราอยากดูสัญญาณความขัดแย้งระหว่างราคากับ Indicator แค่ช่วงนั้นไม่ได้ ต้องดูบริบทว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลงมาก่อนด้วย อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ปรี
ใช่ครับ คืออย่างเช่น ถ้าเกิดในรายสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์กลับตัวเป็นขาลงแรงๆ เหมือน JMart ได้เลย แต่ทีนี้อย่างเช่น JMart เป็นเทรนขาลงอยู่ถูกไหมฮะในภาพรายสัปดาห์ แต่พอเรามาเห็น bullish divergence ในภาพรายวันเนี่ยเราอาจจะเล่นเด้งสั้นๆ ซึ่งเป็นการเด้งในเทรนขาลงได้ประมาณนี้นะครับผม
อืม ครับ
ต้อง
ส่วนในการตีความ
ลิงก์นิดนึงครับผม
Divergence เราจะดูที่ยอด หรือเราจะดูที่ตรงข้างล่าง จะดูที่ยอดหรือจะดูที่ก้นเนี่ยเรามีหลักในการเอามา ประยุกต์ใช้ได้บ้างไหมครับอาจารย์ปรีครับ
อย่างที่ผมบอกเลยครับคือ JMart นะฮะ เดี๋ยวผมไปขอใช้โปรแกรมหนึ่งได้ไหมฮะคือมันดีมากคือ TradingView ผมให้ดูแล้วกัน
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับผมให้ดูนะฮะ ตัวนี้เขามีการ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมให้ดู ปึ๊บ นี่คือ JMart ก่อนที่จะเกิดขึ้นนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเห็น JMart ปุ๊บเราเห็นเขาทำ low ปุ๊บเราวาด downtrend line รอไว้เลยนะฮะตรงนี้นะ downtrend channel นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันทีละบาร์นะฮะ เห็นไหมฮะคือมันลงมาหลุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผมซูมออก ถ้าสมมติเราตี extend มาทางขวานะครับนี่คือผม extend แนว low ไว้เฉยๆนะครับ ดังนั้นหลักในการใช้เนี่ยเห็นไหมฮะคือพอเราเห็น low 2อันปุ๊บเราตีแนวรอเลยแล้วถ้าเกิด bullish divergence RSI เมื่อไหร่เราเข้าซื้ออย่างตรงนี้เราจะได้เข้าตรงประมาณ21 บาทนะครับผม เห็นไหมฮะ วกกลับทันทีนะครับผม คือเราให้ถ้าเกิดจะหา bullish divergence RSI แล้วให้เราตี แนวรับรอเลยไม่ว่าจะเป็นแนวที่เป็น downtrend channel หรือเป็นแนวนอนก็ได้หรือถ้าเกิดเราจะหา bearish divergence คือด้านบนเนี่ยให้เราตี up trend channel รอก็คือตรงข้ามกับนี้นะครับ แล้วเราก็หาจังหวะรอเลยนะครับผมยิ่งเข้าใกล้ตรงนั้นเข้าใกล้กรอบบนเมื่อไหร่หรือเข้าใกล้กรอบล่างเมื่อไหร่แล้วเกิด
ครับ
divergence เนี่ย ให้เราพยายาม
ครับ
หาจังหวะเข้าใกล้ๆแนวนั้นจะได้เปรียบมากนะครับ
ครับ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนเราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้นเพื่อนำไปกลั่นกรองต่อทั้งใช้สูตรสแกนทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลยผ่าน8ด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหมไม่ครับยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ3ตัว5ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหน นะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับ 1 อันดับ 2 หรือถ้ามีตังเราก็อาจจะ weight น้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ backtest แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน QR code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน QR code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ LINE ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ